สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr. Nest เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Garry's Mod นะครับ แล้วเราก็อยู่ในบ้านผีสิงนะครับ
ครับ
เราเข้าไปประตูล็อกนะครับ ผมเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ
เอ้ยห้องนี้เปิดได้
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปพิสูจน์ดูนะครับ
ครับผม
ว้ายมันลงมาแล้วมันลงมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใครใคร ซอมบี้เหรอ
เมื่อกี้อะมันเมื่อกี้มันขยับอะบ้านผีสิงเมื่อกี้นี่มันขยับนะเมื่อกี้นี่ศพเขาขยับนะเฮ้ยผมเจอกระสุนปืนว่ะแสดงว่าต้องมีปืนอยู่แถวนี้
แน่นอนครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮีย
แม่ บ้านผีสิงสัตว์แม่
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว รีบบอกรีบบอกรีบบอกครับรีบบอกครับรีบบอกมารีบบอกมา
ปิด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 
ปิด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 
ปิดสิ ปิด
เฮ้ย ผมไม่มีแฉลงครับผมเออ
เปิด
เปิดได้ไหม
แฉลงไม่สามารถงัดได้นะครับเมื่อกี้หาปืน
ใครเอาเข้าไปก่อน
อันแน่
<laughs> มีศพด้วยนะครับ
มันคงจะไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
มันมีเสียงคนกรีดนะ
มีเสียงกรี๊ดด้วย มีเสียงกรี๊ดด้วยครับ
บ้านผีสิง
โอ้ยตกใจเลยทีเดียว
มันจะไม่ลุกมาใช่ไหมเอ้ยเก็บก่อน มีกระสุนปืนลูกซองตรงนี้นะครับ หรือว่าเราต้องมาเคาะกะโหลกเนี่ยชูหัวดีอยู่ไหนกะโหลก
มาเขตโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
ลองดูครับ ลองดูครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้ ครับ ว้ายกูว่าแล้วมันต้องกลับไปทางเดิมวันนี้นะมาโหสองตัวเลยก็ไม่ออกตอนนี้
เฮ้ย มันต้องกลับไปทางเดิมเหรอ
ไม่เป็นไรลุงเองลุงเอง
โอ้ย สุดยอดไปเลยครับ โอ้
อ๋อเราได้แฉลงมาแล้วนะครับเราจะไปตีช่องแอร์เมื่อกี้เราไม่ได้อัดคลิปนะครับ มันมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้โอ้แม่แม่แม่
โอ้โอ้โอ้
เราจะงัด นะฮะช่องแอร์ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
โอเคครับ
<laughs>
ลุงมีไฟฉายฮะเดี๋ยวลุงจะไปก่อน
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะเมื่อกี้ผมไม่เห็น อะไร อะไร อะไร
โอ้โหยัดแค่
มาเขตโป๊กโป๊ก
มึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยวางเมื่อกี้มีอะไรไม่รู้พุ่งใส่หน้าลุงเลยมันจัดใส่หน้าลุงเลย โอเคป่ะตากล้องนำไปเลย ปิดประตูห้องนี้ก่อนหลอน ไป เดี๋ยวเราออกขวาทางขวาทางขวาดีกว่าทางขวาไปทางขวา
โอ้ย ขวานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแคบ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 
เจออะไร ก็แน่ๆ โอ้เอ้าตะเกียงทุบตายไปแล้ว
ได้ ทุบได้
ยังไง โอ้โหทำไมมันคดเคี้ยวจัง
อะไรวะมันบั๊ก มันบั๊กอะไรวะ ตรงนี้มีช่องแอร์ครับ
อ๋อ งั้นถอยมาโอเคเดี๋ยวลุงงัดเอง
อึ๊บ
โอเคโอเคโอ้โหมีแต่ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย
เออจับมันเนี่ยมันมีกระสุนปืนให้นะเนี่ยแต่เรา
เดี๋ยว ในตัวผมมีลูกโม่แล้วทำอะไร
ไม่มี เอ้า
<laughs> ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เรามีกระสุนปืนไหมนั่นน่ะ
มี6 นัดเอง6 นัดสุดท้าย ว้าว
แหม
โอ้สุดยอดเลยครับ
มีอยู่ใน ประมาณตัว อ่ะเข้าไปจัดการ ตะกล้องตะกล้องตะกล้องเอาแล้วตะกล้องงัดไปแล้วโอ้โหฟาดไปแล้วครับโอ้โหแม่ตาย
เอ้ย เอ้ย ว้าว
มีกระสุนปืนเดี๋ยวก่อน โอ้โห มันมี facehugger หลายตัวมากอุ้ยโอ้ยผมได้ลูกซองว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โหผมไม่ไหวแล้ว
ยผมจะ โอ้ผมเกือบตาย
ฮ่า มียาไหมมียาให้ผมไหมครับ
ข้างบนฮะข้างบนฮะข้างบนข้างบนฮะมาก
ลุงเลือดร้อยครับลุงขึ้นไป
เฮ้ยข้างบนมีกระสุนปืนนะฮะ
อ๋อเยี่ยมเลย โอ้โห
โอ้โหแม่ โอ้ยช่องแอร์อีกแล้วอ่ะโคตรเกลียดเลยช่องแอร์เนี่ย
ต่อยไม่ต่อย
เอางี้เมื่อกี้ลุงเจอละเต็มเต็มหน้าเลยตากล้องเอามั่ง
เฮ้ยลุงเอาเหรอ
ไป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 
เสียวเฮ้ย ไม่มีอะไรครับตอนนี้ ว้าวมีเฮดแคป
ไม่เจอฮะโอ้ทำไมมันเจอแต่สัตว์ประหลาดทำไมมันไม่เจอจ่าใส่หน้ากูบ้างเมื่อกี้วะ
<laughs> แต่ว่า
ซ้ายหรือขวา
ปลายทางอาจจะมีก็ได้ว้าว
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีทางขวา
เว้ย
มึง
อืม โอ้ลุง
โอ้โหไอ้นี่เลยครับเมื่อกี้ไอ้นี่เลยกระโดดลงมาแล้วอ้าใส่ผมเมื่อกี้
เว้ย
ช่องแอร์นี้อีกแล้วทำไมกูเจออย่างเดียวเลยวะ อ่ะเข้าไป
ผมต้องเข้าไปอีกแล้วเหรอ ว้าว
ฮะ
<laughs> โคตรเกลียดเลยแบบนี้
เฮ้ยอะไรอะ เสียงอะไรตุ้มตุ้มตุ้ม ไปเคาะเล่นสิ
ผมเสียวว่ะ เอาไม่ใช่ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิม มีห้องครัวด้วยครับ
เฮ้ยระวังนะมีเฮดแคปอยู่ตรงนี้
อ๋อเยี่ยมครับ
นี่แน่อ่ะไปเก็บเกาะก่อนเลือดน้อยไปเก็บเกาะก่อนนะอุ้ยตรงนี้อีกตัวนึง อุ้ยอย่าบังดิ ประตูห้องตรงนี้ ล็อกโอเค นี่เปิดได้ข้างในต้องมีอะไรจาดใส่หน้าแน่ๆมึงอะเข้าไป
<laughs> ลุงแน่ใจ
กูเจอมาเยอะละมึงแม่งไม่เจอมึงเจอแต่สัตว์ประหลาดเข้าไป
อ๋อเจอเดอะเฮแคปเว้ย
อ้าว เราเจอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะฮะ
จอแก้วจอแก้ว
เปิดได้เปิดได้นะฮะตอนนี้เปิดได้ อ้าว error
อ้าว เลย
ตอนนี้ เราจะเปิดห้องต่อไปอ๋อล็อกโอเคโชคดี
รอโอเค
นี่ห้องนี้ อ้าแม่ไอ้เหี้ยทำไมกูเจอตลอดวะ
<laughs>
เอามึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลย
โหมันมืดอย่างนี้ เฮ้ยนี่ทางออกนี่
exit นะเขาบอกว่าทางออกฮะเราปิดประตูก่อนนะฮะ
I need to find key ต้องหากุญแจด้วยมีซ้ายกับขวา
กุญแจหาเจอไหมกุญแจ กูไม่เอาห้องน้ำ กูไม่เอาห้องน้ำ
<laughs> ทำไมอ่ะ
มึงดูนี่เดี๋ยวมึงดูดิ มันต้องลุกมาจาดหน้าแน่ๆ
<laughs> ผมว่ามันต้องมีครับ
อย่านะ อย่านะแม่กระจกแตกไหม
โอ้กระจก
เราไปตรงนู้นดีกว่าไหมกระพริบปุ๊บพับปุ๊บพับตรงนั้นน่ะ
น่าสนุกนะ
นั่นน่ะ
<laughs>
ข้างในอ่ะมึงเลยมึงเลย
ไม่เจออะไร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  เฮ้ย
โอ้เฮ้ยปืนกลครับเรา
เฮ้ยมีปืน
แล้วก็ส้วมที่ไม่ลาดนะครับถ้าวิธีเจอผีจัด กลัวผี เสียงอะไร เราต้องถอยหลังฮะ
ไม่มี ถอยหลังถอยหลังไป
เราถอยหลัง ลุกไหม ไม่ลุกนะ
ไม่รู้
ตรงนี้เป็นห้อง มีเลือดนี่นั่นไง มีฮิวให้ฮะไปเอาดิไปเอาดิไปเอาฮิวดิไปเอาฮิว
มันกว้างๆอย่างเงี้ยมันดูยังไงแปลกๆก็ไม่รู้
ไปฮะไปเอาฮิวฮะเลือดน้อยฮะไปเอาฮิว
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยกูกลัวข้างหลังนี่มาว่ะ
ไม่มีดิไม่มีดิมันต้องไม่มี
ปิดก่อนนะฮะ เปิดได้โอ
โอ้้ซอมบี้โอเค
เออใช่ ยิงหัวมันให้ยิงหัว
ที่เหลือก็ใช้หมัดเอา
เอามาไปชุบเอง
จัดการเลยครับ
เดี๋ยวข้างล่าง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 โอ้โหแม่
สวยครับ
แงะแงะ เจอห้องควบคุม
โอ้
อุ้ยมีกระสุนเพียบเลย
เฮ้ยข้างหลัง โอเคครับ
เฮ้ย แล้วเราจะเปิดยังไงอะ
ถอยไหม อ้าว
อ้าว
<laughs> ได้ลูกซอง100นัด
ไม่เหลือกระสุนให้กูครับผม นี่มันเครื่องอะไรกันเนี่ย
กด E ดูครับ ลองเปิดประตูนี้ได้ไหม
เปิดดิ
ไม่ได้
ติด กลับทางเดิมเหอะไป
ช่องแอดหน่อยเนี่ยนะ ไม่เคย
อ่ะเข้าไปเลย
<laughs> มีข้างล่างครับ อ้าว ซอมบี้ เฮ้ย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 
นี่มีกล้องวงจรปิดฮะ
The door has been open ประตูตรงไหนวะน่ะอ๋อตรง เดี๋ยวกลับไปดู
ไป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 
กลับไปต้องเจออะไรแน่เลย มีไหม
นี่ไง โอ้เฮ้ยเฮ้ยเก็บเลือดก่อนเลือดน้อยอ่ะไปเก็บเลือด
ว้าว กุญแจนี่ไง
นี่ไงกุญแจ
โอ้เพลงโคตรไซไฟเลย
มันต้องมีด้านไงกูว่าแล้ว
ยิงเลยครับผมถือกุญแจอยู่
ไปทางไหนต่อ
ไปทางที่ exit ต้องไปทางที่
เดี๋ยว
exit
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง ระวัง กุญแจ แล้ว ราคา exit อยู่ไหนมานี่เร็วมาเร็วอย่าไปสนใจมัน
ไปไปเลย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 โอ้โห
โอเค
โอ้โห
ปิดประตู ไปวิ่งไป เอ้ย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยดิ
เอากุญแจ แป๊บนึงกุญแจ
อ้าวกุญแจหายเหรอ
ไม่ใช่ทางนี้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 
โอ้
เรียบร้อยเปิดไป
เยี่ยมเยี่ยมไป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 
เอ้ย
เอาไม่เอา
ไป
<laughs> เกิดอะไรขึ้น ติดอะไรวะ
ผมล่วง ลงมาข้างล่างสิ อยู่ตรงนี้
เอ้ย ว้าวเปิดไฟฉายแล้วละเยี่ยม
โอ้ยเกาะเลือด
เปิดไฟฉายได้แล้วเยี่ยมเลย
มี physics gun ตรงนี้ฮะ เอ้ย มี gravity gun
ใช้ gravity ดูดไหมหรือเปล่า gravity ดูด
เออเนาะ
gravity ดูดได้ เออ เออ
โอเค
แบบนี้
เอา
<laughs> เดินนำหน้าไปเลยครับ
ไป เราก็มีปืนละไปแม่งเลย ไอ้สัส จะกรีดใส่หน้ากูหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
นี่มันอะไรวะนี่
นี่มันโรงงานนรกอะไรวะเนี่ย Security Room แม่ปิดก่อน <laughs> เรียบร้อยฮะ
เยี่ยมครับ
ห้องตรงนี้ล็อกนี่ก็มีเปิดอยู่อู้ ไปเก็บเลือดไปเก็บเลือด ปิดประตูตรงนี้ดีกว่าไม่ไว้ใจว่ะ
อืม
แม่
แม่ <laughs> ใครจะเป็นคนเข้า
แม่ นี่แน่ไปมึงเข้าไปเลย
เยี่ยมเลย แน่ใจเหรอ
เข้าไปเลย
อุ้ย
โอ้ย
To be continue.
บ้าบอครับเอาละครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาสมควรแล้วเราก็ จบ part แรกนะครับกับ map แบบนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ